สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหนูในช่องน้องทับทิมอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็หนูก็จะมาพูดถึงคอมเมนต์ที่ ทำไมหนูถึงไม่ใส่ชื่อ ช่อง YouTube ว่าน้องทับทิมเชียงตุง หนูเป็นคนเชียงตุงทำไมไม่ใส่ชื่อว่าเชียงตุงทำไมถึงใส่แม่สายนะคะ ก็ตอนแรกก็ว่าจะไม่ทำคลิปนะคะ ก็มันมีหลายๆคอมเมนต์นะคะ ที่เกี่ยวกับชื่อช่อง คือมันก็มีเข้ามาเรื่อยๆ อ๋อเพิ่งรู้ว่าน้องเป็นคนฝั่งพม่า เป็นคนไทยใหญ่ ไม่ใช่คนแม่สายแบบเนี้ย อ๋อ บางคนก็บอกว่า อ๋อ น้องไม่ใช่คนแม่สายหรอ อะไรอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ทำไมถึงไม่ใส่ชื่อน้องทับทิมเชียงตุงเหมือน เช่น น้องแป้งเชียงตุง น้องสีนวลเมืองยาง น้องหอมพงเชียงตุงอะไรพวกนี้นะคะ ก็ทำไมไม่ใส่เหมือนเขาแบบนี้ ก็ตอนแรกก็คิดอยู่นะคะ ก็หนูกับพี่เนยก็ไม่ได้อยู่ฝั่ง เชียงตุงนะคะ ปัจจุบันก็อยู่แม่สายนะคะ อยู่มา นานแล้วนะคะ อยู่แม่สายมาหลายปีแล้วนะคะ ก็ เอ๊ว่าถ้าเราใส่เกี่ยวกับเชียงตุงเหมือนเขาแล้วเราคลิปของเราที่ทำออกมาเรื่อยๆอ่ะมันเกี่ยวกับแม่สายมัน มีแต่ถ่ายมีแต่ในแม่สายคือมันไม่เกี่ยวกับเชียงตุงเลย แล้วชื่อเราใส่แบบว่า สมมติน้องทับทิมเชียงตุง น้องเนยเชียงตุงแบบเนี้ย ก็คือคลิปเราก็คือไม่มีเกี่ยวกับเชียงตุงเลยแบบเนี้ยเขาไม่เปิดด่านเราก็ไปเชียงตุงไม่ได้นะคะ ก็เลยว่าอยู่ฝั่งนี้ก็ใส่ชื่อว่าน้องทับทิมแม่สายแบบนี้ดีกว่าก็เลยอยากจะมาขอความคิดเห็นกับ ท่านผู้ชมนะคะ ก็ว่า จะเปลี่ยนชื่อช่องดีหรือเปล่าบางคนก็บอกว่าทำไมไม่ใส่ตามที่ชื่อที่เกิดนะคะ ก็ ที่เกิดหนูเกิดเชียงตุงทำไมไม่ใส่ชื่อตามที่เกิดเชียงตุงมันก็ใช่อยู่นะคะ ก็คิดอยู่คิดหลาย ๆ เรื่องอยู่นะคะ ก็ บางคอมเมนต์ก็มีหลายคอมเมนต์มากเลยนะคะ ก็ ที่ต่อจากนี้หนูก็จะไม่ตอบคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์แล้วนะคะ ก็เพราะว่า กฎ YouTube มันเยอะนะคะ เพราะตอบคำไหนซ้ำๆมันก็ผิดกฎนะคะ ก็ไม่อยาก ผิดกฎ YouTube นะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยนะคะ ที่มาแสดงความคิดเห็นข้างล่าง แต่หนูก็จะดูทุกคอมเมนต์เลย แต่หนูแค่ไม่ตอบคอมเมนต์นะคะ ได้ค่าบางคำที่ หนูตอบได้หนูก็จะตอบนะคะ พี่เนยก็คิดว่า เอ๊ะจะหรือว่าจะเปลี่ยนชื่อช่อง YouTube นะคะ ก็ให้บางคนก็บอกว่า เป็นชื่อช่อง YouTube ทำไมไม่ใส่เชียงตุง ถ้าใส่เชียงตุงจะมีคนสนใจมากกว่าแบบ ว่า ยูทูบเบอร์ฝั่งแม่สายมันไม่ค่อยมีนะคะ ก็ ถ้า เป็นเชียงตุงอ่ะจะมีความดึงดูดนะคะ ดึงดูด พี่ๆ FC เขานะคะ แต่ไม่รู้อ่ะ เขาก็มาคอมเมนต์แบบนั้นนะคะว่า ถ้าเปลี่ยนเป็น เชียงตุง เทียนที่เกิดเราแบบนี้นะคะ ก็จะมีคนมาติดตามเยอะมากกว่านี้นะคะ บางคนก็บอกว่า ทำไม ไม่ใส่เชียงตุงมาใส่แม่สายทำไม เพราะว่าคนประเทศไทยนะคะ คนประเทศไทยเหมือนกันเขาไม่ชอบดู คลิปของคนประเทศเดียวกันนะคะ เพราะเขาชอบดูสาวๆต่างประเทศแบบเนี้ยเขาบางคนก็พูดแบบนี้นะคะ หนูก็ไม่รู้ แต่ก็แค่อยากถ้า ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะ แต่พี่เนยคิดว่า เอ๊ะหรือว่าจะเปลี่ยนเป็น น้องเนยเชียงตุง คนต่างแดนแบบนี้หรอคะ หนูจำไม่ได้ถ้าพูดผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ หนูก็เคยเปลี่ยนชื่อ YouTube มาแล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นคือเป็นน้องทับทิมแล้วก็ TIP ทิปนะคะ ก็มาเปลี่ยนเป็นน้องทับทิมแม่สายคือไม่อยากเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็เลยต้องมาถามพี่ๆ FC เขานะคะว่าชื่อไหนดีนะคะ จะให้หนูเปลี่ยนหรือว่าไม่เปลี่ยนนะคะ เพราะว่าบางคนก็มีคอมเมนต์เกี่ยวกับชื่อช่องมาหลายคนแล้วนะคะ ก็เลยอยากถามพี่ๆ FC ให้เลือกสองอันนี้น้องทับทิมแม่สายกับน้องทับทิมเชียงตุงนะคะ สองอันนี้ถ้าพี่ๆ FC พี่ๆ FC หรือว่าท่านผู้ชมก็แล้วกันนะคะ ก็ถ้าใครเห็นคลิปนี้ก็จะให้หนูเปลี่ยนเป็นชื่อไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะถ้าคอมเมนต์ไหนเยอะกว่าหนูก็จะเปลี่ยนชื่อช่องเป็นช่องนั้นนะคะ ให้เลือกอันเดียวนะคะ คนละอันเอง น้องทับทิมแม่สายกับน้องทับทิมเชียงตุงนะคะ ถ้าพี่ๆ FC อยากให้เปลี่ยนเป็นชื่อไหนหนูก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อนั้นนะคะ ก็ ช่วงนี้ฝนตกเยอะมากเลยนะคะ ก็ไม่ฝนตกหนักไม่ได้ไปเที่ยวแล้วก็ จะไปฝนก็ตกตกตกก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะคะ ก็ต้องขออภัยพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ ค่ะก่อนที่จะลาไปก็มีตอนนี้ก็มีคลิปเขาลงบนเพจลงบนอะไรนะโซเชียลเยอะมากเลยนะคะว่า ฝั่งนู้นฝั่งพม่าน้ำท่วมเยอะมากเลยนะคะ หมู่บ้านหนูก็น้ำท่วมนะคะ น้ำท่วม เดี๋ยวหนูจะขึ้นรูปภาพให้ดูนะคะ มันมีทั้งวิดีโอนะคะ เป็นทั้งตะขี้เหล็กแล้วก็ อะไรนะ วันกลางหน้านะคะ วันกลางหน้า ภาษาไทยใหญ่จะเรียกว่าวันกลางหน้านะคะ แต่ไม่รู้ว่าหมู่บ้านไหนบ้างนะคะ หมู่บ้านตรงสี่ก็น้ำท่วมนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามีหมู่บ้านที่ไหนบ้างนะคะ น้ำท่วมก็ที่เห็นในโซเชียลเยอะที่สุดก็จะมีหมู่บ้านหนู แล้วก็หมู่บ้านแถวๆบ้านนะคะ น้ำท่วมเยอะมากเลยนะคะ ก็ไม่ได้ติดต่อคนที่บ้านเลย เป็นห่วง <laughs> เป็นห่วงทางบ้านว่าน้ำท่วมหรือเปล่าแบบนี้นะคะ ก็ไปชมกันเลยค่ะ
ฝนตก 1 วันกับ 1 คืน တူၺ်းၼမ်ႉႁူၵ်ႉၶႃႈ။ ၼွင်လႅဝ် ၼွင်ၼမ်ၼႃႇၶႃႈ လႅင်မူတ်း။
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หนูหน่อยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย